มาคนเดียวไปคนเดียวนะอืม ไอ้ที่มามีเพื่อนฝูงญาติสาโลหิตก็ชั่วคราวแป๊บเดียว นะเวลาเราเป็นเพื่อนกันสมัยนักเรียนเราก็โอ้ยรักกันปานจะกลืนนะ จบแล้วกระจายหายกันไปหมดเลยนะอืมไม่เจอกันเลย บางคนโชคดีหน่อยก็ได้อยู่ ร่วมกันบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ ที่สุดก็แยกจากกันอีก ความแก่มาพรากความเจ็บมาพรากความตายมาพรากอีกเนาะ อืม พอเราผ่านมานานๆเราก็เริ่มเข้าใจชีวิตแล้วว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เองนะทำไมพระเจ้าสอนให้ยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมนะ ทำไมพระองค์สอนอมาตาปุกติกภัยภัยที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยเหลือกันไม่ได้นะ เราก็รักเพื่อนรัก ญาติสาโลหิตรักทุกคน นะรักลูกศิษย์ นะ แต่เราก็ ช่วยเขาหลุดพ้นนะ แทนกันไม่ได้อะนะอืมพระเจ้าก็ยังทำไม่ได้เลย พระองค์ก็เป็นเพียงผู้ชี้ทางผู้บอกทางนะ อันเนี้ย ก็ได้แค่บอกมรรควิธี และพวกเราก็ต้อง ขยันกันเองเพียรกันเองนะ